โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับผมเมฆศรีนะครับ เราก็จะมา ทำปืนใหญ่นะครับ ใส่บ้องไม้ไผ่นะทุกคน เราก็ไปทำกันเลยครับผม เราก็จะไปตัดไม้ไผ่กันนะทุกคน ตามมา โอเคครับทุกคน เราก็มาตัดกัน ไม้ไผ่กันแล้วนะทุกคน เราก็จะมาตัดกันให้มันสวยๆก่อน นี่นะทุกคน เราก็ได้เจาะรูแล้วนะทุกคน เจาะรูกัน เราก็จะ มาใส่นี่นะครับ ลูกฟุตบอล เราก็ซื้อมา หน่วยละบาท ลูกละบาทนะทุกคน ซื้อมาประมาณ 7 ลูกทุกคน เราก็จะเริ่มใส่กันเลยนะทุกคน เราก็จะแกะใส่นะทุกคน พอ ทุกคน ก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็จะมาเทใส่นะ ครับผม แล้วก็เทลงไป นะทุกคน เทไปเยอะเลยทุกคน เทลงไปอีกครับผม พอ จะตอบเลย การใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ตั้ง เราก็จะจุดนะทุกคน แล้วก็เตรียมไม้ขีดนะทุกคน เราก็ได้จุดแล้วนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็กดคอมเมนต์ที่ข้างล่างได้เลยครับผม ครับ ขอบคุณครับ